การเฟตเต่ว
อ๋อนี่นะครับคือการเฟตเต่วเฟตเต่วนะครับ กับพวกเรากลุ่ม Mos Moo Mike
อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ
ใบไม้แห้ง
มามาไทยมาไทย
ครับ เรามาเริ่มมันเลยดีกว่าครับ
เริ่ม
เอาลุย
ทายครับทาย นี่ขี้บุหรี่ นี่เฟดเอ้ยอันนี้ใบแห้ง ครับเริ่มแล้วครับ
เริ่มเลยครับ
โปะเข้าไปแล้วก็ ถูเลยครับเนี่ยถูนะครับถูครับถูเข้าไป ถูครับ เออแล้วครับเนี่ยโอ้โหเริ่มออกลายแล้วครับเนี่ย
มันจะเริ่มเป็นเส้นเป็นสาย
เริ่มออกลายแล้วครับ โอ้แป๊บเดียวเองนะครับเนี่ย
เริ่มคันแล้วค่ะ
เริ่มคันแล้วครับ เน้นที่คลายมือนะครับ
ยืนขึ้นหน่อยครับ
เริ่มออกลายหน่อยแล้ว
ยืนขึ้นหน่อยครับ
เสร็จแล้วครับ
หาคน
<laughs>